สวัสดีจ้า ช่องยายป้อมชาแนลพี่น้อง มื้อนี้ยายป้อมก็สิไปยามพ่อกับแม่อยู่ทางอำเภอศรีสงครามพุ้นล่ะพี่น้อง สิพากันไปผูกข้อต่อแขนสงกรานต์ปีใหม่
โอ้ย ให้แม่ก่อนซะก่อน เอาน้าบน พ่อ เอาอันนั้นให้ขันห้าให้น้าบน ให้น้าบน เออ ให้น้าบนเว้าก่อน ให้น้าบนเว้าก่อน ผูกอัน
ผูกซ้อนสองก็ได้ดอกแม่
ซ้อนสองเอา บัดนี้ก็มีรายการผูกข้อต่อแขนพ่อแม่ใส่ปีใหม่พี่น้อง ยายป้อมมาเฮ็ดตลอดซุปี ยายป้อมก็เลยปีนี้ก็มาเฮ็ดคือเก่า ตอนนี้ยายป้อมก็ถ่าย
รูปอยู่ ใส่เงินเมื่อกี้น่ะ
ยืมได้
เงินเมื่อกี้ เออ 7,000 เอากำพ่อมันขึ้นมา
เอา อย่าฟ้าวผูกแม่หู ให้เว้าก่อนแหม
เว้าแม่
เว้าก่อน ให้ได้บนเว้าก่อนแหม เอาบัดนี้ เอานั่งซะก่อน นั่งซะก่อน ยับปนยับเข้าไปอีก
เอาไป
เอา เอา เอาขึ้นนั่นเว้า
เอากราบลงซะก่อน
ยับเข้าไปอีก
กราบ กราบ
เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว กราบก่อน
เอากราบ
เอา เฮ็ดเป็นพิธีก่อน กราบ ลูกกราบ กราบ <laughs> กราบพ่อกับแม่ เออ กราบซะก่อน กราบหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ
ว่าน้ำคนเด้อ
เอา ว่าน้ำคนเด้อบัดนี้
เดี๋ยวได้ละ ต่อได้เสร็จละ
เอา เว้า เว้า น้าบนเว้า
จำหยัง
เว้า เว้า
โลดเจ้าหัน
อัน สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
ผู้เป็นพรหมของลูก
ผู้เป็นพรหมของลูก
มื้อนี้
มื้อนี้
ใกล้วันสงกรานต์
ใกล้วันสงกรานต์
ซึ่งเป็นวันปีใหม่
ซึ่งเป็นวันปีใหม่
แต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่แต่ย่า
แต่ปู่แต่ย่า
ลูกทั้งหลาย
ลูกทั้งหลาย
ขอขมา
ขอขมา
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
กรรมใดก็ตาม
กรรมใดก็ตาม
วาจาใดก็ตาม
วาจาใดก็ตาม
ที่เจตนา
ที่เจตนา
ไม่เจตนา
หรือไม่เจตนา
ต่อหน้า และลับหลัง
และลับหลัง
และขาดสติ
และขาดสติ
ลูกทั้งหลาย
ลูกทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
เป็นกรรม ทั้งภพนี้ภพหน้า
ทั้งภพนี้ภพหน้า
บุญบารมีอันใด
บุญบารมีอันใด
ที่พ่อที่แม่สร้างมา
ที่พ่อที่แม่สร้างมา
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
และในปัจจุบัน
และในปัจจุบัน
และอนาคต
และอนาคต
ลูกๆทั้งเบิด
ลูกๆทั้งหมด
ขอพรจากพ่อจากแม่
ขอพรจากพ่อจากแม่
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ความร่ำรวย
เพื่อความร่ำรวย
มีสุข
อยู่ดีมีสุข
ลูกทั้งหลาย
ลูกๆทั้งหลาย
ขอพรอันเป็นมงคล
เป็นมงคล
ในการละครั้งนี้ ในการละครั้งนี้
การละครั้งนี้
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าว บัดนี้ผูกได้บัดนี้
บัดนี้ผูก บัดนี้เอาพ่อกับแม่ก็บ่ให้ เดี๋ยวให้เพิ่นให้พรก่อน
พ่อกับแม่ให้
ให้พรเด้อ บัดนี้เอาสองเฒ่านี่ล่ะ เว้าถึงสองคน เฮาก้มหัวลง
หัวลงต่ำๆ ให้เพิ่น
เออ ก้มหัวลง ก้มหัวลง
อลูกเต้าเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เป็นบาปเป็นกรรมแนวใดก็ให้หายซะ แต่มื้อนี้เป็นต้นไป ขอขมาลาโทษแล้ว ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ เอา ตาสงร้องวังเด้อ ให้ตาอยากได้ยินเสียงตาสง ตาสงให้พรลูกดู
ลงจักหน่อย
ก้มลง ก้มลง
สิว่าจั่งซี้ละติ
เจ้าทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนั่นล่ะ
สาธุ ค้าขายร่ำรวยไปพ่อ
ค้าขายก็ให้ร่ำรวย ให้มีเงินมีทอง มาให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
สาธุ
เพิ่นเอารางวัลที่หนึ่ง ข่อยเอารางวัลที่สองก็ได้
เอาผูกให้อุทัยวัน
เอาบาดนี่ บาดนี่ผูกแขนเด้อพี่น้อง ผูกแขน
อันนี้ให้
ผู้ใหญ่
เอา
ผู้ใหญ่ว่าผู้น้อยก็ผูกแล้วล่ะ
เออ เอาผูก ผูก ผูก
ให้ป้ามาผูก
เอาวันนี้ป้ามา วันมา วันมาผูก
ท่านบอกรางวัลที่หนึ่ง
นี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
หมดนะ
แม่ได้รางวัลที่หนึ่งหมดแล้วนี่
ป้า
กำไรทุเรียน ซื้อรางวัลที่หนึ่งให้
ไปแล้วก้มเข้าไป สั่นกระถอยเอียงข้างจักหน่อย
ไม่เห็นเลยนะ
แต่นี่ต่อไปให้ร่ำให้รวย
คือบ่ให้อ้ายกินน้ำแม่เหรอ ให้ไอ้ต่อกินน้ำแม่ ขอซะใบนี้ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เนาะ เอาผูกลงมา ไอ้คนจะบ่ผูกบ่เนาะ
ไปขาย ไปขายบ่เกินที่นั่นแหละก็เจ้าก็
กินให้ผูกก่อน เคยก็ไปผูกทีหลัง
อ้าว แต่ถ้าเว้าซ้ำผูกแล้ว สาธุ เออ ร่ำรวย ร่ำรวย ค้าขาย เดินทางปลอดภัยดีประการ
เดินทางไป
นั่น
เอา เขา
ยายเจ้าคือว่าเอาใส่มือให้อีพ่อเนี่ย
ใส่
บ่มีบ่
เอาใส่เนี่ยเตียวใส่
ยายมีร้านเดียวนี่ร้าน
กันนะ
กัน ผู้ละใบอย่าตีกัน
มันมีสอง
สองใบก่อน
เออ สองใบเนี่ย
พยานเด้อหลายๆ นี่ พยานเด้อหลายๆ นี่
เอาบัดนี้
ปฏิรางวัลที่หนึ่งมาปฏิ
ตีกันนี่
ผู้เดียว ตีกัน
เล่นไปฟ้องตำรวจเอารถ
ฟ้องตำรวจอีกเด้อนี่ ลูกผูกอีพอเหรอที ผูกแล้ว
ยัง
ผูกอีพอก่อน
ให้เป็นเวียนก็ให้หนีห่างจากร่างกายร่าง
เจ้ากล้วย
กล้วยไก่แท้หวานกินน้ำ
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้หลั่งไหลออกไป
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงนะ แต่นี้ต่อไปเป็น
เจ้าอย่าเฮ็ดอะไรเรียน
เหมือนเป็นเก่า
เด้อ
เก่าละติ
ก็ยาก คันจะเศร้าเฮ็ดเวียกเอาใหญ่ให้ลูก
คอยเมื่อ
เข้าแล้วผ้าเลย
กูสิเศร้าเฮ็ดทานน่ะ กูก็ไปเฮ็ดใส่ เอาเลียหนีก็เศร้าเฮ็ดเวียก
ขอให้พ่อนี่นะจงกลับจงไปหาลูกหาเต้านำเด้อแม่เด้อ
ตั้งมีดได้นี่
ก็ดูก็เขาร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ได้เงินได้คำได้ทองได้มา
ร่างกายแข็งแรง
สิ่งบ่ดีไหลออก เย็นเฮ็ดหยังก็ได้จะใจฮ้อน
ได้เพิ่นก็ให้เพิ่นแล้วล่ะคือกันเบิด
เอา
แม่ หน่อย
เบิดไปนี่ เบิดแล้วมาผูก
ยังแม่ตะปู
บ่แม่นนี่แม่นี่แม่
เอามาแจกใบนี้ยึดจานนึง
เรียกระบายระบาย
มันแล้วแล้ว มันแล้วแล้วเนาะ บุญเจ้าให้ไล่โฮมเด้อพ่อเอ้ย พ่อนั่นมีแต่ความสุขความเจริญ
นี้นี้กว่านี้เอา
ความเจ็บ ความ
นี้กว่านี้
มีแต่ความ
ร่ำรวยกัน
แล้วก็ให้เป็น
กำไว้กำไว้กำไว้
ใส่ ของเต่า ไปยาวๆขั้น
แม่ดีมัน
หลายคนเนี่ย มันเอาตายเลยเบิ่ง
มาเร็ว มามามาแม่ยายผูกแขนเร็ว
มาบัดนี้มาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผูกแขนนะ
มันบ่หนังซ้ำกับเอือก
อาว่านไปผูกแขน
มาวัน
มาแม่ลูก
ปีใหม่พี่น้อง มาผูกคอต่อแขนยายตายายเด้อ อันนี้คือปีใหม่ ปีใหม่ไทยเฮา ให้พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ของยายป้อมนี่ล่ะ มาผูกแขน ปีละเที่ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเพิ่นอยู่ไกล กว้างไกลไวยะ อำเภอศรีสงครามพี่น้อง ยายป้อมอยู่อำเภอวังสามหมอ ยายป้อมก็เลยมา พาน้องพาลูก พาน้องพานุ่งเฮ็ด ผูกคอต่อแขนพ่อแม่ ให้พ่อแม่อยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าของกะร่ำๆรวยๆ เจริญเจริญ ทำมาค้าขายเด้อพี่น้อง ยายป้อมกะเฮ็ดซุปี พาน้องพานุ่งเฮ็ด เอา คลิปนี้ก็สั้นๆ พี่น้อง ก็จบแล้ว สาธุ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปีใหม่พี่น้องเอ้ย